สวัสดีค่ะ LindaMixer นะคะ วันนี้นะคะจะมาสาธิตวิธีการติด hairpiece ที่แบบว่าง่ายมากๆทำไมพริตตี้นางแบบผมถึงแบบยาวทันใจเดี๋ยวสั้นเดี๋ยวยาวหรือว่า หนาจุงเบยทำไมหนาจังผมยาวสลวยสวยเก๋นี่แหละค่ะ hairpiece ตัวนี้แหละค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่ามีแบบไหนบ้างนะคะ นี่นะคะก็จะมีหลายแบบนะคะ อันนี้จะเป็นแบบกลางนะคะ ก็คือจะ มีขนาดความยาวนะคะ อันนี้ยาวประมาณ 60 เซนนะคะ แบบนี้ลอนเยอะ ก็คือแบบลอนเยอะ อันนี้จะเป็นสีน้ำตาลเข้มนะคะ ก็คือเวลาเราจะใช้นี่ก็คือว่าเลือกสีให้มันใกล้เคียงกับผมเราไม่ยากเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาสาธิต แต่ว่าอันนี้ให้ดูแบบก่อนว่าอันนี้จะเป็นแบบว่าผมตรง แต่ว่าฉันอยากลอนปลายเบาๆอะไรเงี้ยสำหรับคนที่ชอบทำผม ผมตรงแต่ว่าลอนปลายดูมี volume นะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปดูข้างบนกันค่ะ นี่นะคะแบบด้านบนนะคะ จะเป็นความยาวประมาณ 40 นะคะ ก็คือแบบอุ้ยฉันผมแบบว่าประมาณประบ่าฉันไม่อยากเอายาวฟุ้งๆมาก ก็คือว่าได้ทั้งความหนานะคะ แล้วก็ความสวยงามของผม แล้วก็ดูมีสีบลอนด์ทอง สีทอง สีดำธรรมชาติอะไรอย่างนี้นะ ค่ะ นี่ก็ให้ดูคร่าวๆนะ ก็จะมีประมาณนี้ก็คือว่าใครสนใจมาที่ร้านได้นะคะ อยู่ที่ซีคอนบางแคโซนสีส้มชั้น 2 นะคะ แล้วก็อันนี้ คือ hairpiece ที่เราจะมาติดกัน เห็นไหมก็คือเทียบสี แต่อย่ามาเป๊ะเวอร์วังนะคะ ก็แบบว่าใกล้เคียงหาเฉดที่มันใกล้เคียงนี้คือสีทองนะคะ ผมลอกแล้วนี่นะคะ เดี๋ยวจะมาสาธิตให้ดูกันค่ะว่ามันติดไม่ยากเลยจริงๆค่ะ ค่ะ แต่ว่าจะใช้ติดก็คือใช้อันนี้นะคะ คือแบบใช้เวลาออกงานพริตตี้อะค่ะ ก็จะใช้ อันนี้ติดให้ดูเพราะว่าเดี๋ยวตัวอย่างอันนั้นมันจะยุ่งนะคะ จะเป็นกิ๊บแป๊กอย่างนี้ อย่างนี้บล็อกแป๊กนะคะ ไว้ติดหัวอย่างนี้ไม่ยากเลยค่ะ อย่างนี้มี5อันนะคะ ก็คือว่าเดี๋ยวจะสาธิตให้ดูว่าติดยังไง ไม่ยากเลย อันนี้ไปออกก่อน นะคะ ปึ๊บ วิธีการติดนะคะ นี่คือถ้าคือเราจะทำผมลอน เราก็ลอนผมตัวเองนะคะ ด้วยเครื่องลอนที่บ้านไม่ยากเลยนะคะ เพราะว่าเป็นคนชอบทำผมลอน ก็แค่ ครึ่งหัวนะคะ อยู่ที่ว่าเราจะเอาระดับไหนนี่ก็ครึ่งหัวปุ๊บอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนจะมัด ไม่ยากเลย1 นาทีสวยเลย อันนี้คือติดเอง อย่างนี้ ให้เห็นข้างหลังเห็นไหม อย่างนี้นะ แล้วก็ ที่นี้สอกจับไปนะ แล้วก็ติดแน่เลยป่ะ ติดไม่ยากเลยนะคะ ติดอันกลางเห็นไหมอย่างนี้ ติดอันกลางก่อนนะคะ แล้วก็ ซ้ายไป ติดมาถึง เห็นไหมนะ เห็นชัดเลย โอเค นี่นะคะ เสร็จแล้วไม่ยากเลยนะคะ ก็คือจะติดตรงกลาง ซ้ายขวาก็แล้วแต่จิตปล่อยลงมาปึ๊บ มาดูกันนะคะปึ๊บ นี่ผมเราก็ จะยาวฟุ้งฟิ้งเห็นไหมคือเพิ่มความหนาหนาขึ้นเป็นลอนเป็น volume ก็คือคราวนี้เราจะมาจับนิดนึงให้มันเป็นลอนไปกับผมเรา ไม่ได้ยากเลยเห็นไหมคะ ปึ๊บ เห็นไหม เก๋ๆ ฟุ้งฟิ้งพริตตี้พริตตี้มาเองนะคะ ไม่ยากเลยเนาะแค่นี้เองเนี่ยจับม้วนๆให้มันเข้าไปกับผมเราเห็นไหม ก็จะเป็นอย่างนี้เห็นไหม จะเป็นอย่างนี้ ง่ายๆนะคะ hairpiece สวยได้ภายใน1 นาทีนะคะไม่ต้องง้อแบบน้ำยาเร่งผมยาว นู่นเนี่ย everything อ่ะคือแบบมันง่ายมากนะคะคือแบบถ้าสนใจก็คือแวะมาที่ร้านได้เลยค่ะลีด้านะคะซีคอนบางแคชั้น2โซนสีส้มค่ะห้อง S213 ค่ะให้ดูข้างหลัง ปึ๊บ เห็นไหม อ่ะ ผมยาวฟุ้งฟิ้งนะคะที่เห็นสวยๆผมหนาๆนี่คือแบบไม่ได้หนาโดยกำเนิดไม่ได้สวยโดยกำเนิดนะคะทุกอย่างต้องมีตัวช่วยค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย